สวัสดีครับ ส่งงานเครื่องใหม่ 411 นะครับ ที่ลูกค้าสั่งติดตั้งไดสตาร์ทนะครับ มีแท่นเครื่อง มีชามสเตอร์หน้านะครับ เพราะว่าเอาไปใส่รถ สวิตช์สตาร์ท รีเลย์นะครับ เดินระบบให้ ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับ ตัวไดสามารถต่อแผ่นชาร์จเพื่อชาร์จกลับเข้าแบตได้นะครับ ขอบคุณครับ